นี่ฮะเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ นะฮะ Diamond VIP จำกัดนะครับนี่ฮะเป็นรถแอร์ครับตัวนี้ คันนี้จอด10 ปีแล้วครับ อ่ะโอ้ลืม <laughs> รถเข้ามาช่วงนี้ตกใจครับประมาณ 11 โมงนะครับ อ่ะกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับเข้ามาใหม่ครับ ยกมาจากนครปฐมครับคันนี้ นี่เลยครับ จอด10 ปีครับรถคันนี้ เอาไว้นี่ละ จอดแอบๆแล้วเดี๋ยวเขาจัดการเอง นี่ฮะ มีทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ ตัดครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับว่าเป็นรุ่นไหนครับคันนี้ ลม ไงกุ๊บ ฮะ ปกติ พี่อ้วนเราจะมาช่วงประมาณ ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ วันนี้มา เร็วหน่อยครับวันนี้ นี่ฮะ ขอบคุณพี่น้ำนะครับที่ติดต่อมาขายมาให้นะครับพี่น้ำที่ นครปฐมนะครับ ลงเลย มาถึงแล้วครับ คันนี้8 เมตรครับ นี่โอ้โห สุดยอดครับรถคันนี้ ขึ้นเหนือล่องใต้ครับ รถตกเขาตกเหวนี่ยกขึ้นมาได้สบายเลย KM ครับ ดุม คันหน้านะครับ คัสซีก็เป็นของ KM นะครับ นะฮะหน้ายุบครับไม่เป็นไรครับ มาคนเดียววะอ้วน นะฮะ จะใช้ เครื่องตัวไหนเนี่ยใหญ่มากเลย นี่ฮะ
หมอน้ำทั้งรถ
หม้อน้ำทั้งรถ
บ่ถอดก็ได้มุนเบิด
มัน รถเล็กครับคัสซีเล็กๆเอง อ๋อตัวนี้ เป็นเครื่อง WO ครับ 4KM KM 545ครับ เนี่ยฮะกองเปียกใช้เป็นกองเปียกครับ ไม่ต้องเป่ากองเลย มาดูเครื่องท้ายครับเป็นรถแอร์นะครับเป็นรถวิ่งทัวร์จีนทัวร์เกาหลีครับแต่ก่อนนะ รถวิ่งสุวรรณภูมินะครับโอ้ เสาข้างยังสวยๆเลยของ KM ตู้ฉุกเฉินมีสองฝั่งเลย โอ้เดี๋ยวเปิดไม่ได้ครับ ให้อ้วนมาเปิดเพราะว่า รัดเชือกไว้อยู่มาดูภายในครับ ขึ้นได้เลยครับ อันนี้ ยังเครื่องยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลยนะครับเครื่องนี้ โอ้โหกดไม่ได้ครับ กดไม่ได้ครับเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งโน้นครับ เนี่ยกระจกบานใหญ่ๆเลย ลมแรงครับวันนี้ เครื่องแอร์ตัวไหน โอ้ น่าจะเป็นเครื่อง190หรือว่า240นะครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ เครื่องแอร์ครับ โอ้โห โอ้ โช้คยังใช้งานได้ดีๆเลย แอร์แขวนแอร์แขวน จอดในร่มนะครับรถคันนี้ นี่ฮะเก๊ะอะไรยังดีๆอยู่เลย นี่ฮะถังน้ำมัน150น่าจะอยู่ประมาณ150ลิตรนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถห้างแท้เลยนะครับเนี่ย นี่ฮะ กองน้ำมันโซล่า เดี๋ยวมาดูครับเป็นรถทัวร์จีนครับทัวร์จีนทัวร์ วิ่งสนามสุวรรณภูมินะครับ นี่ฮะ ภายใน เบรกมือยังมีครับ เดี๋ยวขึ้นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ขึ้นยากครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหมีเวลาอันนี้ด้วยครับเนี่ยฮะ ตัวนี้มี น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับเนี่ย ชั่วโมงของเครื่อง ใช่ไหมเนี่ย นี่ฮะ นี่เป็นที่เติมน้ำมันเบรก อยู่ข้างบนนะครับระบบแอร์ เนี่ย ตัวนี้เป็น117นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องกันนะครับ รถจอด10 ปีเครื่องมันจะดีไหม อ๋อหม้อน้ำอยู่ข้างบนครับ มีเก๊ะมีอะไร รถคันนี้ นี่ฮะ เก๊ะเก็บของ ถังดับเพลิง เครื่องเสียง โอ้ยนี่ฮะ <laughs> วิดีโอบ้างครับเนี่ย เครื่องเล่นวิดีโอนะครับ เนี่ย โอ้น่าเก็บสะสมครับ <laughs> เครื่องเล่นวิดีโอ
พูดน้อยพูดน้อยบ่โศกไงเด้อเว้ย
เกียร์เป็นเกียร์117เลยนะครับเกียร์รถบัสเลย เปิดไม่ได้ครับ เหนื่อยใจ ขึ้นมาใหม่โอ้ โอ้นี่ครับสวยมากเลยครับตรงนี้ เขาเรียกอะไรชั้นวางของนะครับ โอ้มีกรงอะไรด้วยครับตัวนี้ กรงอะไรครับเนี่ย กรงไว้สำหรับอะไรครับ อาบน้ำป่ะครับหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูก่อน กรงอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจครับเขาทำไว้ทำไมกรงอันนี้สเตนเลสแท้เลย ประตูฉุกเฉินมี2ด้านเลย กระจกข้างหลังแตกแล้ว โอเคนะ คันนี้ เข้ามาใหม่ครับ นี่ฮะ ขนาดจอดในร่มนะครับเนี่ย ถ้าจอดตากแดดตากฝนเนี่ยจะขนาดไหนครับ คนจีนไม่ทำทองหล่นวะนะ สอง ตังค์มาเนี่ย โอ้โห ดูบุหรี่ในรถด้วยได้ด้วยเหรอ ฮะ โอ้โห ต่างชาตินะครับ นี่ฮะอะไรเนี่ย คนไทย ขึ้นได้แต่คนขับเนาะ อันนี้คูปองอะไรครับ มันมีทุกอันนี่เหรอเดี๋ยวเปิดดูทุกอันเลยครับ อันนี้เขี่ย ที่เขี่ยบุหรี่โอ้โห ยัดใส่หมดเลยนะลูกอม นี่ฮะ ทำไมไม่ยัดตังใส่วะ อันนี้ก็ไม่มี เบาะนี่ ดีเลย หรือทุกอันเลยครับ เกะใส่น้ำนะครับ สำรวจพอ เผื่อเจอของดี เผื่อมันซ่อนเมียครับ ไม่มีอะไร เบาะ10 กว่าที่นั่งเองนะ นี่ฮะ รถพวกนี้จะตัดยากหน่อยนะครับรถพวกนี้นะเพราะว่ามันมี โฟมมีพลาสติกเยอะนะครับ เลยทำให้ตัดยากหน่อยขิวเหม็น ตรงนี้ เนี่ย ชาร์ป รุ่นเก่าเลยอะไรเนี่ย ถุง ไม่มีของดีเลยครับ นะฮะมันไอ้ ผ้าปูนี่ ผ้าปู <laughs> อะไรตกลง อะไรตกลงครับ แผ่นอะไรไปเนาะ นี่ฮะ โอ้โหสมัยน้ำพลลิต ตั้งแต่สมัยขวดน้ำมันนี้ครับทุกวันนี้เขายังผลิต อยู่ไหมครับเนี่ย ขวดแบบนี้นะ แกะยากๆนะขวดพวกนี้ มาครับตัดครับคันนี้เดี๋ยวเรามาลอง สตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมา เพราะว่าเครื่องตัวนี้มัน เพิ่งได้มานะครับมันนานแล้วนะครับ หลายปีเอ้ย หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เนี่ยออกได้ครั้งนี้ โอเคยังดีอยู่เลยโช้คยังดีอยู่เลยครับ นะฮะ ยางอะไหล่อยู่ ข้างๆนะครับ เนี่ยที่ ใส่ยางอะไหล่ครับ ดูครับ พอลงแล้วยางรั่วเลย ยางมันจอดนานนะครับ สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว Power ครับ นะ พวงมาลัยยังแห้งๆเลยครับ ครับผม ฝากไว้ด้วยครับคันนี้อะไรใครอยากได้ตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับ รถบัสนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ Diamond VIP จำกัดนะครับบริษัทนะฮะ ไป ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาลองเครื่องตัวนี้ครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดไหมครับรถจอด10 ปีครับ ไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ